โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่อง Seven call V1 กันด้วยเลยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่ในแมปผีนะครับ แมป Don't Sleep นะครับ เฮ้ย เข้าได้ไหมเนี่ย นะครับ ก็ Minecraft นะไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รู้สึกว่า EP 2 คือคนดูตกหน่อยนะครับ อันนี้หาจากแมปผีมานานแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาอยู่ในเกม Don't Sleep นะครับ เป็นเกมผียังไงไม่รู้นะครับ เป็นแนวเนื้อเรื่องนะครับ เขาบอกตื่นเถิดพวกคุณหลับไปตลอดทั้งวันแล้วนะครับ ใครบางคนทิ้งเครื่องทำความร้อนไว้เยอะไว้และตอนนี้มันพังนะครับ เราต้องแก้ไขมัน หรือเราจะแช่แข็งนะครับ ช่วยฉันค้นหาแบตเตอรี่นะครับ เขาบอกให้เราช่วยหาแบตเตอรี่นะครับ รอบบ้านนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรนะครับ โอเคเหมือนผมจะเจอแล้วอันหนึ่งอันนะครับ สองอันนะครับ คงไม่มีแค่นี้หรอกใช่ไหม เดี๋ยวหากันนะครับโอเค มันบอกว่ามันจะขอออกไปข้างนอกนะครับ แล้วเปิดเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ แล้วมันก็ไป โอเค อันนี้เป็นไม้เบสบอลนะครับ แปลกที่เขากล่าวว่าอย่าหันหลังไปอะไรนี่แหละ ตอนนี้ประมาณ 1:30 น.นะครับ 30 นาทีต่อมาไม่ใช่ 1 ทุ่มด้วย 3 ทุ่มนะครับ พวกคุณได้ยินมันไหม มันฟังดูเหมือนโซ่นะครับ มาตรวจดูเขากันเถอะ โอเคนะครับ เราต้องไปตรวจดูกัน อยู่ไหนวะ อยู่ข้างนอก เกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ เพื่อนของเรากำลังไปตรวจเครื่องปั่นไฟนะครับ ฉันไม่รู้ แต่ดูมีโน้ตอยู่ คืออะไรวะ เวลายังไง ทำไมเราถึงได้ยินไม่ได้อะไรวะ ทำไมเราถึงอย่าฟังไม่ได้นอนหลับ ตอนนี้ประมาณ 4:30 น.นะครับ คุณรู้สึกเหนื่อย แต่โน้ตทำให้คุณตื่นนอนนะครับ โอเค ฉันเหนื่อยมาก แต่กับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับ ฉันก็กลัวที่จะนอนหลับนะครับ ตอนนี้ไซตามะของเรา พอที่จะนอนหลับนะครับ คือถ้านอนหลับตายอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เราต้องเฝ้าเพื่อนนะครับ โอเค วัตถุประสงค์ไปนอนเหรอ แบบ ฉันบอกว่า อย่า นอนหลับ มีชีวิตใหม่ไหม โอ้โห เดี๋ยวเราไปเล่นอีกทีนะครับ เราเผลอนอนไป โอเคนะครับ เรามาต่อที่ตาที่2นะครับ เหมือนเดิม มันก็พูดว่า เราหลับไปแล้วนะครับ หลับไปทั้งวันแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า มีคนทำเครื่องทำความร้อนไว้ให้นะครับ แล้วตอนนี้มันพังนะครับ แล้วมันก็ให้เราไปหาเครื่อง ปั่นไฟ แบตเตอรี่นะครับ โอเค ใครเจอแบตเตอรี่แล้วก็ นะครับ ตรงนี้แบตเตอรี่นี่หว่า โอเค มีคนเก็บไปแล้ว โอเค แล้วไอ้นี่ก็จะออกไป ทำเครื่องปั่นไฟข้างนอกนะครับ แล้วมันก็จะตาย โอเค ตอนนี้ สามทุ่มสามสิบ นะครับ คุณได้ยินเสียงกรีดร้องมาจากข้างนอกนะครับ โอเค เพื่อนเราถามว่าคุณได้ยินอย่างนั้นไหม ดูเหมือนว่าโซกำลังตะโกนนะครับ มาตรวจดูเขากันเถอะ ไปเลยนะครับ เราไปได้ไหม เกิดอะไรขึ้นที่นี่ โซเราโดนฆ่านะครับ Don't sleep ห้ามนอนนะครับ เขียนโน้ตไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่นอนนะครับคืนนี้ ตอนนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มสามสิบ นะครับ คุณรู้สึกเหนื่อย แต่โน้ตทำให้คุณตื่นนอน นะครับ จะบอกว่านอนกันหมด ฉันบอกว่า อย่า นอนหลับ เอ้า เรานอนหลับตอนไหน โอเคนะครับ เรามาถึงตรงนี้แล้ว <coughs> แล้วเราได้ทำยังไง ไม่เรานอนวะ นอนไหม ไม่นอนมั้ง เป็นยังไงวะ เฮ้ย เพื่อนเราตาย เราก็ตาย อ๋อ มีอะไรบางอย่าง เฮ้ย ท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับ มันคืออะไรนะครับ โอ้โห มาแล้ว หนีจากสัตว์ร้าย โอ้ โดนฆ่า พระเจ้า โอ้ โอเคนะครับ สำหรับแมป Don't Sleep ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เราก็ได้เจอผีมาแล้วนะครับ แต่ไม่รอดนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วกันนะครับ กดซับให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ Seven Call ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ